ฉันผู้รอเก็บฉี่หมูเพื่อที่จะไปตรวจว่านางท้องหรือเปล่า รอแล้วรอเล่า เฝ้าแต่รอ ถอนหายใจรอบที่ สามสิบแปด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรารอเก็บฉี่ เราต้องรอถึงเมื่อไหร่นะ และนี่อุปกรณ์เก็บฉี่ของเรา ตอนนี้เราก็รอต่อไปนะคะทุกคน นางฉี่แล้ว รีบไปเก็บแล้ว ได้มาแล้ว เราได้มาแล้วนะคะทุกคน ได้ฉี่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปตรวจกันเลย เดี๋ยวเราไปตรวจกันเลย และนี่ทุกคน อันนี้ ฉี่ที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะทำการตรวจ อืม อันนี้ ที่ตรวจ เราไปตรวจเลย ฉีกซอง แล้วก็ นี่ อันนี้เป็น ที่ตรวจ ก็จะหน้าตาคล้ายๆ กับที่ตรวจโควิดนี่แหละ ชึบ แล้วก็เขาก็จะมีที่ดูดฉี่มาให้ อันนี้เป็นตัวกันชื้น แล้วก็จัดการเลย ชึบ ดูดฉี่ ชึบ แล้วก็หยุดเลย ถ้าสองขีด ถ้าขึ้นสองขีด คือท้องนะทุกคน แต่ถ้าขึ้นขีดเดียว ก็คือฟาว วันนี้ก็ผสมไปเมื่อวันที่สิบเอ็ด วันนี้วันที่สอง ก็ยี่สิบเอ็ดชนหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวัน ทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เห็นอะไรไหม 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 เห็นเหมือนกันไหม ชึบ ฮึบ แฮ่ ขึ้นสองขีดนะทุกคน เราว่าท้องนะ ขึ้นแบบ ถึงแม้จะจางแต่ก็ สองขีดอยู่นะ โอเค ผ่าน ชุบ